วันนี้นะครับเรามาติดตามเหรียญทางฝั่งของ Solana แล้วก็เหรียญมีมฝั่งของอเมริกาด้วยกันนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างแล้วก็รวมถึง Elon musk ด้วยแหละ นะครับ ข่าวก็น่าจะสั้นๆนะครับ ก็ติดตามแต่ละ part แต่ละเหรียญเอาละกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทนะครับ กระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจที่จะฝาก Luna Classic นะครับ 10% นะครับ โดยเฉลี่ยคือประมาณ 5-8% นะตอนนี้ นะครับ ต่อวัน นะครับ ระยะเวลาคือประมาณ30 วันนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครได้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาแหละนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ Elon musk ด้วยกันก่อนนะครับ ตอนนี้คนกำลังเก็งกำไรเรื่อง AI นะครับ แต่ปัญหาคือ Elon musk ไม่ค่อยพูดเรื่อง AI เท่าไหร่ พูดแต่ Dogecoin นะครับ แล้วก็มี พูดเกี่ยวกับเหรียญ ในคริปโตบอกโฮเอาไว้โฮเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่มันเป็นรูปที่ผมพูดเมื่อวานอ่ะ ที่มันเป็นรูปมีมนะครับ ถ้วยรางวัล แล้วก็มีเขียนคำว่าโฮอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Elon musk พูดอย่างนั้น มากกว่านะครับ เหมือนเป็นนายว่า นายยะบอกคุณเก็บไปเถอะ นะครับ ของพวกนี้มันมีคุณค่า นะครับ คุณโฮก็คือคุณชนะ นะครับ ระยะเวลาเป็นตัวตัดสินเอาเองนะครับ ในช่วงปี 2022 มีคนด่านะครับ มากมายนะ ช่องสายกาวอะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมก็ย้ำแหละ ว่า mindset ดีนะครับ เราก็รวย นะครับ ถ้าทนไม่ไหวก็ไปเล่นฟิวเจอร์เอานะครับ หรือไปซิ่งเอา ก็บางคลิปเนี่ยผมก็จะพูดเอาไว้แหละนะครับ เรื่องของราคาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็มีคนฟังของผม บางกลุ่มบางหรือหลายหลายประเภทนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมาแหละนะ ก็อยากที่จะซิ่งมากกว่าโฮ นะ ส่วนตัวผม มันต้องทั้งสองอย่างนะครับ ถ้าเกิดคุณรอไม่ไหวคุณก็ซิ่ง แต่คุณก็ต้องจัดระเบียบตัวเองให้คุณมีโฮด้วย นะครับ ให้คุณถือเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อคุณจะสามารถที่จะได้กำไรกับมัน ถึงที่สุด นะครับ วันนี้ Elon musk ก็แกก็โพสต์วันที่ 27 ธันวาคมปี 2023 ไม่น่าจะเจาะอะไรมากนะ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้แกไม่ได้พูดเรื่อง AI อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็น่าจะเป็นเพราะว่า พูดมากไม่ได้ นะครับ ส่วนหนึ่งผมก็คิดว่าที่ แกต้องปิดงำไว้เนี่ย นะครับผมเชื่อว่ามันจะมีเหรียญตัวหนึ่งในเครือข่ายของ Solana จะเป็นเหรียญ AI จะมาแน่นอน นะครับเพราะตอนนี้ ผมก็ได้ข่าวเหมือนกันนะครับว่า ไปทำช่อง Amazing Moon Story แล้วกันเนาะนะครับในเรื่องนี้นะก็ไปตามเอาเดี๋ยวสักวันเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลงนะครับว่ามันมีข่าวเชื่อมโยงอะไรบ้าง ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเหรียญ AI นะครับแต่เอาข้อสรุปแล้วกันว่า สุดท้ายแล้ว AI รออะไรนะครับไบเดนออกมาโจมตี AI หรือ เทคโนโลยี AI จริงหรือเปล่า นะครับ ก็ต้องตอบเลยนะครับว่ามันมีผลประโยชน์อะไรอยู่เบื้องหลัง เดาไม่ยากเลยนะครับสุดท้ายแล้วเหรียญก็อยู่ในเครือข่ายของ Solana แหละเป็นเหรียญสาย AI ติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปโอเค นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมอีกข่าวด้วยกันนะครับก็คือข่าวของชิบะเนี่ยแหละนะครับ ทุกคนเนี่ยก็ อยากที่จะเห็นราคาของชิบะมันดีๆใช่ไหม นะครับคือ1เซนนะครับบอกภายในปี 2024 เนี่ยสามารถจะทำได้หรือเปล่านะครับ 0.01 ดอลลาร์ ในบทความบอกมันเป็นไปไม่ได้ยากนะครับแต่ มันก็จะมีคำที่ผมค่อนข้างที่จะ ขีดเส้นใต้ไว้นะครับแล้วก็น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าแนวโน้มของการตลาดเนี่ยสอนให้เราทุกคนเนี่ย ว่าสิ่งทุกสิ่งเนี่ยเป็นไปได้สำหรับตลาดคริปโต นะครับ ฉะนั้น คนก็ไม่คาดคิดเนาะว่าการเผาครึ่งหนึ่งของวิตลิกบูทารีนทำให้ชิบะดังตอนปี 2021 ผมพูดประมาณนี้จบแล้วนะครับข่าวจริงๆมีเยอะกว่านี้โอ้ยพูดอะไรไปนะครับแต่ว่า ผมว่าทุกสิ่งเป็นไปได้หมด นะครับเพราะตลาดบิตคอยน์ผมว่าใหญ่ขึ้นแน่มันมีนะพวกกลุ่มนักลงทุนจีนเข้ามาด้วย BTC จะใหญ่ขึ้นนะครับเม็ดเงินจะหนาขึ้น ก็หวังว่าชิบะจะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยเต็มๆนะครับที่จะได้รับราคานี้ ครับเรามาพูดถึง sol หรือโซโลนากันก่อน นะครับ ก็ผมฝากนะครับท่านใดที่อยากจะเก็บเหรียญสายของ BRC 20 คือ Bitcoin อ่ะนะครับเชนของ Bitcoin อ่ะนะครับเป็นเหรียญพวกมีมเนี่ย ผมจะแนะนำ2กระดานคือกระดาน OKX กับ Super EX นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ แต่ผมจะบอกขั้นตอนคร่าวๆนะครับว่าทำไมต้องเป็น2กระดานนี้ Super EX จะใช้ง่ายนะครับซื้อใน Exchange เลย นะครับรวมถึง Super EX น่าจะมี Wallet ด้วยนะเว็บ 3 แต่จะดีเท่ากับตัวของ ใน Bitget Binance หรือ OKX หรือเปล่าก็ว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ OKX เนี่ยจะดีที่สุดคือ เหรียญมันจะเยอะสุดนะครับแต่ต้องซื้อในเว็บ 3 หรือ Wallet เท่านั้น นะครับก็อาจจะต้องโอน BTC เป็นค่าแก๊สอะไรมันยุ่งยากมากมายนะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเหรียญนะครับไม่ใช่ SOL ไม่ใช่BNB เนี่ยผมจะไม่กล้าเล่นเลยเหรียญต้นน้ำนะครับเพราะว่า ถ้าเล่นของสายอย่าง Ethereum แพงมากนะครับผมจะรอเข้ากระดานก่อน นะครับเล่นไปก็ไม่คุ้มนะครับผมมาเล่นพวก chain ของ BNB ดีกว่า chain ของ sol ดีกว่า chain ของ TRX อะไรดีกว่านะครับอันนี้ น่าเล่นกว่าเยอะ เอาแหละนะครับก็มีการเคลื่อนธุรกรรมมหาศาลอันนี้ข้อมูลมาจาก Look on Chain นะครับ sol มากมายในการแลกเปลี่ยนของกระดาน Binance Crypto นะครับ เป็นเกี่ยวกับการฝากและถอนนะครับใน Binance นะครับจำนวนเนี่ยประมาณ 303,756 sol เทียบเท่ากับ 32.8 ล้านดอลลาร์ให้กับ Binance ทำให้เกิดการคาดเดาว่า ราคาเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อขายเพื่อหากำไรในเดือนที่ผ่านมานะครับวาฬตัวเดียวกันได้ถอน sol นะครับประมาณ 423,754 sol มูลค่า 28.18 ล้านดอลลาร์จาก Binance ในอัตรา 66.5 ดอลลาร์ แม้กระทั่งการถอนเงินเหล่านี้แต่วาฬก็ยังคงมี 119,998 sol นะครับมีมูลค่าประมาณ 12.44 ล้านดอลลาร์นะครับส่งผลให้ มีกำไรเกิน 17 ล้านเหรียญนะครับหรือ 17 ล้านดอลลาร์อะไรประมาณนี้นะครับก็ฝาก sol เอาไว้ประมาณนี้ข้อมูลจาก Look on Chain นะก็วันนี้ sol เลยไม่ตาย นะครับจริงๆอ่ะ sol ควรจะลงไปประมาณ87ดอลลาร์แล้วนะครับ ถ้า ไม่มีไอ เม็ดเงินนี้เข้ามาช่วยนะครับคือลงไปประมาณ87ดอลลาร์นี้ผมดูกราฟวันเลย นะครับคือ sol ลงแน่ถ้าเกิดไม่มีเม็ดเงินเข้ามาช่วยแต่เผอิญเมื่อเช้ามีเม็ดเงินเข้ามาช่วยนะครับทำให้ sol ฟื้นมาประมาณ108ดอลลาร์ นะครับก็น่าจะขึ้นไปต่อเรื่อยๆนะครับคือแอบขึ้นแหละนะครับอาจจะมีปัดขึ้นปัดลงมั่งเพื่อ ล้าง long ล้าง short อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปข่าวต่อไปด้วยกันเหรียญ helium ก็ทำเรื่องเกี่ยวกับ โทรศัพท์มือถือนะครับเป็นโปรเจกต์ทำโทรศัพท์มือถือ เขาบอกว่าจะเพิ่มขึ้นถึง 118% อันนี้เป็นคาดการณ์ของ AI นะครับเนื่องจากว่า Bitcoin Halving ในปี 2024 ด้วยนะครับฉะนั้นไอ้ Hotspot มากกว่าประมาณ 750,000 แห่งเนี่ยให้บริการครอบคลุมถึง 5G ทั่วโลกนะครับเหรียญ HNT หรือ helium เนี่ยนะครับก็เป็นศูนย์กลางแพลตฟอร์ม ไร้สายนะครับ แบบกระจายอำนาจเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ให้บริการเรื่องโทรศัพท์มือถือนะครับ ฉะนั้น Coin Codex AI เนี่ยก็คาดการณ์ว่าตัวของ helium เนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 118% ใน 1 เดือนของการลดครึ่งหนึ่งนะครับ โดยแตะระดับที่ 15 ดอลลาร์ ซึ่งทำได้ดีกว่าการคาดการณ์นะครับ เรื่องของตัวของ Ethereum XRP Cardano แล้วก็ Solana นะครับ แต่ Solana ผมว่า น่าจะโตก่อนเมษานะครับ แล้ว เม็ดเงินเนี่ยจะค่อยๆกระจายไปในเหรียญตัวอื่นนะครับ เพราะว่ากุมภากับ มกราเนี่ย Solana น่าจะมีจุด point ใหญ่อยู่นะครับ ก็ไปตามข่าวเอา อันนี้ก็เป็นเครือข่ายของ HNT ก็ทำเกี่ยวกับ 5G ผสมผสานกับ ตัวของบล็อกเชนอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ลองไปติดตามเอาดูนะครับ ผมก็คิดว่า เหรียญนี้น่าจะไปได้ไกลพอสมควรนะครับ แต่อุปทานมันก็น้อยอะเนาะนะครับ ลองไปตามในข้อมูลที่ผมให้ดูก็ได้นะครับ ในข้อไอข่าวแนะนำเหรียญอะไรพวกนี้ อ่ะนะครับ ใน detail เนี่ยเขาก็ให้รายละเอียดมากกว่านี้นะครับ ว่า halving ในปี 2024 ก็เป็นช่วงที่ ทำให้ราคาสินทรัพย์หลายตัวเนี่ยมันเพิ่มขึ้น นะครับ แต่นะครับ เขาก็บอกแล้วนะครับว่าใน หลังจาก 1 เดือนเนี่ยในหลัง halving คือประมาณเมษาหรือพฤษภาเนี่ย ตัวของ HINT หรือ Helium HNT นะ ในเดือนพฤษภานะครับ ปี 2024 AI เนี่ยก็กำหนดว่า HNT เนี่ยมีราคาสูงถึง 15.06 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างมากถึง 118% นะครับ จากมูลค่า 6.91 ดอลลาร์ ซึ่งปัจจุบันการลดครึ่งหนึ่งในอดีตของ Bitcoin ก็ทำสู่ระดับสูงจุดสูงสุดใหม่มาตลอดนะครับ และก็ ทำให้ตัวของ Altcoin เนี่ยมีประสิทธิภาพเหนือกว่า BTC บ่อยครั้งนะครับ ในแง่ของ การเพิ่มขึ้นนะครับของ ไอตัวของ ความถี่ของเหรียญละกัน หรือเรื่องของราคานะครับ มันอาจจะให้ผลตอบแทนเนี่ยที่มากกว่า BTC นะครับ ฉะนั้นการขยายตัวของ helium ส่วนใหญ่ไม่ใช่รูปแบบการตลาดที่คาดการได้นะครับ เท่านั้น นักวิเคราะห์ยังมั่นใจว่า HNT เนี่ยหรือ helium ก็ยังคงสร้างรากฐานในโลก แห่ง Metaverse ด้วยนะครับ เพื่อจะรักษาแรงผลักดันระยะยาว และขณะนี้เครือข่ายก็เชื่อมต่อกับ hotspot กว่าประมาณ 750,000 แห่งนะครับ ให้บริการครอบคลุม ทั่วเมืองต่างๆ ทั่วโลกนะครับ เนื่องจากการ เป็น Decentralized เนี่ยก็ครอบคลุมในภาครัฐและเอกชนความสนใจใน Main Street Wall Street เกี่ยวกับ HNT อาจเพิ่มสูงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีใหม่คือ 5G นะครับ กับตัวของ Blockchain นะครับ ก็เนื่องจากว่า helium เนี่ยก็เปิดตัวเรื่องของ helium 5G Mobile ด้วยนะครับ อุปกรณ์คลาสใหม่ที่ใช้ใน Hotspot นะครับ ความถี่ที่ 700 MS N N MHz นะครับ ก็มีการเพิ่มอย่างครอบคลุมนะครับ ก็ผ่าน throughput นะครับที่สูงขึ้นนะครับ ในทางกลับกัน 5G เปิดประตูสู่ การใช้งานใหม่ของการนำ 5G มาใช้นะครับ กว้างขึ้นและเห็น solution ที่คล้ายกันนะครับ ในวงกว้างของอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นการผลิตการดูแลสุขภาพการขนส่งและที่อื่นๆด้วย นะครับ เราก็เห็นว่าการ เติบโตของ helium นะครับ น่าจะ เติบโตขึ้นนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ เน้นพวก สัญญาณของตัวของบล็อกเชนแล้วก็เรื่องของโทรศัพท์ นะครับ เขาก็ทำให้เห็นนะครับว่าการคาดการณ์เนี่ยหลัง halving เนี่ย ตัวของ Ethereum นะครับ ก็แตะ 6,000 ดอลลาร์ในช่วงนั้นนะครับ หลังจากการลดลงของ ปี 2024 เนี่ย Ethereum น่าจะแตะราคานี้นะครับ XRP ก็น่าจะแตะที่ 1.80 ดอลลาร์ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ Cardano ก็ 1.80 ดอลลาร์ เขาบอกว่า Solana คาดว่าจะสูง 400 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งการเติบโต 500% จนถึงปลายปี 2024 นะครับ ผมว่า 400 ดอลลาร์บางทีอาจจะน้อยไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดแซง USDT ได้น่าจะโหดพอสมควร นะครับ ในการเติบโตของเขาเนี่ย นะครับ ผมว่าน่าจะไป 3,000 6,000 ดอลลาร์เลยมั้ง นะครับ ปี 2025 ก็ กะระยะยืนระยะไว้ให้ดีๆแล้วกันนะครับสำหรับ Solana โอเคครับ เรามาติดตามข่าวสุดท้ายด้วยกัน อันนี้ก็เป็นข่าวของdogwifhat นะครับ 1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งนะครับ กับช่อง Rich Moon Coin อันนี้เนื่องจากว่า dogwifhat ตัวนี้ได้รับความสนใจอย่างมากนะ ในเรื่องของ การ list อยู่บนกระดานนะครับ ตอนนี้กระดานที่ยอมรับแล้วก็คือ crypto.com m e x Global นะครับ นะตอนนี้เหลือ2 choice นะครับ ก็คือ Coinbase กับ Binance Coinbase ก็ไม่น่ายากนะครับ เพราะเหรียญอันนี้เป็นฝั่งของ Solana นะครับ ก็ พอรู้อะอยู่ฝั่งไหนนะครับ ก็ได้รับความสนใจอย่างมากเลย โดยเฉพาะเหรียญ WIF เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นแรงดึงดูดชั้นดีเลย นะครับ เนื่องจาก Market Cap ช่วงนี้ก็พุ่งขึ้นถึง 150 ล้านดอลลาร์ สูงสุดที่ 350 ล้านดอลลาร์ นะครับ อันนี้ก็เป็นการโพสต์จาก dogwifhat ตัวนี้นะครับ วันที่ 27 ธันวาคมปี 2023 นะครับ ก็มีการกล่าวถึง Binance ผมว่าไม่น่ายากนะครับ จะได้เหมือนเปเป้กับตัวของ โฟกี้อะไรอย่างนี้นะ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหรียญพวกนี้ ผมว่าไม่น่าจะโดนแช่เยอะด้วยนะครับ เพราะว่า เม็ดเงินอ่ะมันมีประสิทธิภาพ นะครับ มันไม่เหมือนของสายของอีลอนนะครับ ก็ทำได้ทีละเหรียญ2เหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าแกโดนกดอยู่ นะ ก็ข้อมูลโดยทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน และผมก็ฝาก NFT ของ Manny Pacquiao ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ สามารถเข้าไปคุยกันได้ในกลุ่ม NFT ของ Manny Pacquiao นะครับ จะต่อยกันอยู่แล้ววันเดือนเมษายนนะครับ ก็ต้องว่ากันนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เป็นลิงก์กลุ่มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ แล้วผมก็ ฝากกลุ่ม Mission New Moon VIP Shiba Bonk Sol เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ฝากกระดาน OKX Bitget Super EX เอาไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมมองว่า ชิบะนะครับ Dogecoin Bonk นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX